เหตุการณ์นี้ขึ้นเทรนด์ทวิตติดแฮชแท็กครับว่าดาวเคราะห์เรียงตัว 8 ดวง
ครั้งนี้ ทำให้กลุ่มนักดาราศาสตร์ทั่วโลกต่างตื่นเต้นกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น
ปรากฏการณ์ครั้งนี้มันจะส่งผลยังไงกับคนไทยกันบ้าง
ซึ่งบอกว่าอาจจะเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่อาจพบเห็นได้แบบนี้แค่ครั้งเดียว
แต่เอาจริงๆวงการบันเทิงเนี่ย ผลกระทบเต็มๆเลยล่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับ Talk News Today วันนี้กับดิฉันปอเปียะการเวลา กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ทั่วประเทศค่ะ แล้วดราม่านั้นลอยไกลไปถึงจักรวาลคุณผู้ชมคะจากกระแสที่ว่าฟากฝั่งดาราศาสตร์กับนักวิทยาศาสตร์เขาถกเถียงกันอยู่ มาดูสิคะว่าเรื่องนี้ใครจะผิดใครจะถูก
แจ๊กกะลีนเนี่ยอ่านข่าวบันเทิงในประเทศมามากมายค่ะ แต่ปรากฏการณ์ดาราศาสตร์ครั้งนี้ต้องขยายให้ถึงระดับจักรวาล
ถึงขนาดในโลกโซเชียลเนี่ยนะครับ เหตุการณ์นี้ขึ้นเทรนด์ทวิตติดแฮชแท็กครับว่าดาวเคราะห์เรียงตัว 8 ดวง
ซึ่งเรื่องนี้ต้องบอกนะคะว่าปกติการเรียงตัวของดาวเคราะห์เนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่แล้วแหละนะคะเป็นประจำทุกๆ50 หรือว่า100กว่าปี แต่ว่าครั้งนี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะมันต่างไปค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้มันเกิดขึ้น5ดวงบ้าง7ดวงบ้างถูกไหมครั้งนี้เกิดขึ้น8ดวงแล้วเรียงตัวกันเป็นเส้นตรงค่ะ
มองขึ้นไปเนี่ยนะเราจะเห็นดาวเคราะห์ทั้ง8ดวงนี่มันเรียงตัวกันขนาดตรงๆแบบนี้เลยฮะ
และประเทศไทยจะเป็นประเทศแรกที่จะได้เห็นปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่ในเดือนตุลาคม ซึ่งทางฝั่งดาราศาสตร์หลายคนถกเถียงกันนะคุณผู้ชม ว่าปรากฏการณ์ครั้งนี้มันจะส่งผลยังไงกับคนไทยกันบ้าง
ขณะเดียวกันนะคะการค้นพบครั้งนี้ทำให้กลุ่มนักดาราศาสตร์ทั่วโลกต่างตื่นเต้นกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งบอกว่าอาจจะเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่อาจพบเห็นได้แบบนี้แค่ครั้งเดียว
แต่เอาจริงๆ วงการบันเทิงเราเนี่ยกระทบเต็มๆค่ะ เพราะไม่ว่าจะเป็นซินแสหมอดูแม่หมอมูเตลูชื่อดังต่างๆค่ะ ก็พร้อมใจประสานเสียงออกมาทำนายทายทักเลยว่า ปรากฏการณ์เรียงตัวของดาวเคราะห์ทั้ง 8 ดวงนี้ เมื่อดวงดาวมีการเปลี่ยนแปลง มันส่งผลถึงความขัดแย้ง การทะเลาะวิวาทอย่างหนัก แล้วก็มีเกณฑ์การปะทะกันเกิดขึ้น แบบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ช่วงเวลาที่เกิดปรากฏการณ์นี้ก็อาจจะส่งผลให้มันมีคลื่นแทรกในสัญญาณจากรายการของเราว่าอาจจะไม่สามารถออกอากาศสัญญาณจัดรายการสดได้เลย
เรื่องราวนี้ถึงตอนนี้ยังไม่มีองค์กรไหนหรือหน่วยงานไหนในประเทศไทยกล้าออกมายืนยันนะคะว่าสมมติฐานของนักดาราศาสตร์หรือนักวิทยาศาสตร์จะเป็นจริงหรือไม่แต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมคะปรากฏการณ์ในครั้งนี้อาจจะก่อให้เกิดบางอย่างที่คนไทยต้องจับตามองในเดือนตุลาคมนี้
ส่วนผมแจ็คไรเดอร์ในฐานะดีเจบอกได้คำเดียวว่างานนี้ผม ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้จริงๆว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ